พระพิมพ์นี้ตอนที่ค้นพบเนี่ย มีมากพอสมควรเลย จะมีทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็ก แล้วก็พิมพ์ยืน พระที่ขุดพบเนี่ยจะเป็นเนื้อชินตะกั่ว เนื้อชินปนตะกั่วแล้วก็มีเนื้อดินด้วย พระบางองค์เนี่ยจะมีทองปิดแบบนี้เลย อย่างเงี้ยจะเป็นทองนะแล้วก็ลักเก่า ลงรักปิดทองเก่า นะทองเนี่ยอายุประมาณ 300-400 ปีนะสำหรับพระกุนี้นะกรุถ้ำขุนตาลนะถ้ำขุนตาลจังหวัดลำพูนถือว่าเป็นพระดีน่าใช้ นะจะเป็นลักษณะของเนื้อชิน แกะตะกั่ว บางองค์เนี่ย ก็จะมีลักมีทองดูลักดูทองเก่าๆนะองค์นี้อยู่ในเลี่ยมไม่ได้แกะด้านหลังเนี่ยจะเป็นลักษณะของกะลายกาบหมากน้อยๆพระส่วนใหญ่นะจะถูกเจาะนะครับอาจจะถูกเจาะมาตั้งแต่ดั้งเดิมบ้างนะครับหรืออาจจะถูกเจาะในแบบโบราณเพื่อใช้แขวนนะส่วนใหญ่เชื่อว่าจะเจาะนะครับแบบใช้ตะปูตอกเพื่อติดผนังเสียมากกว่าเพราะว่าพระเนี่ยมีขนาดใหญ่นะแล้วก็ถือว่าเป็นศิลปะนูนลึกสวยงามมากนะ สวยงามมากๆดูตะกั่วให้เก่านะครับแล้วก็โดยเฉพาะพระองค์นี้มีรักดูรักให้เก่าดูทองให้เก่าเวลาดูนะครับพระที่มีรักมีทองเนี่ยเราเริ่มดูที่ผิวก่อนนะผิวเนี่ย ทองเนี่ยก็ต้องมีคราบฝ้ากุนะครับดินกุคราบเปื้อนนะคุมทองอยู่ทองแปะบนรักรักมีความเก่ามีความร่อนนะครับลงไปที่ผิวของเนื้อชินเนื้อชินก็ต้องมีสนิมนะครับประปรายนะครับถึงขนาดหนามากก็นะ แล้วก็ องค์ตรงไหนมีรอยถลอกเนี่ยก็ค่อยดูนะครับนะแบบนี้นะครับดูไล่เป็นสเต็ปไป นะ พระเขาปิดทองเก่ามาถือว่าเป็นพระสวยน่ารักน่าใช้นะครับยอดขุนพลกรุถ้ำขุนตาล เป็นพระดีปีลึกนะครับนะที่สำคัญราคาไม่แพงเกินเอื้อม นะน่าใช้